สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ เป็น influ ค่ะ แล้วก็ทำฟรีแลนซ์ทั่วไปเลย ก็หลักๆเลยคือฝ้ายมีปัญหาเรื่องความที่แบบไม่มั่นใจค่ะ ขาเราค่อนข้างใหญ่แล้วเวลาที่เราแบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยค่ะ มันจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบขาใหญ่มาก จะไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้นหรือว่าแบบกระโปรงสั้นๆอะไรเงี้ยค่ะ จะรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจค่ะ ดูดไปทั้งหมด สี่ จุดค่ะ ก็คือจะมีขานอกขาใน แล้วก็ตรงหัวเข่า แล้วก็ใต้ก้นค่ะ เออรู้สึกว่า Masterpiece นะคะเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่แล้วก็ได้มาตรฐานค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเรามั่นใจที่นี่แล้วเราก็เชื่อมั่นค่ะ ว่าแบบคุณหมอคุณภาพแน่นอนค่ะ ตอนทำไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ ก็จะมีการดมยาสลบ พอเราตื่นมาก็แค่แบบเหมือนจะรู้สึกเหมือนนอนหลับไปเท่านั้นเองค่ะ แล้วหลังจากตื่นมาปุ๊บก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลย ระหว่างทำก็ไม่เจ็บด้วยค่ะ คือจะบอกว่าการดูดไขมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่ทุกคนคิดเลยนะคะ คือแบบชิลมากค่ะ คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีค่ะ แล้วก็เออพี่ๆพนักงานอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลเป็นอย่างดีเลย ค่ะ ก็สามารถไปติดตามได้นะคะที่ ไอ จี หรือว่า TikTok ได้เลยค่ะ ช่อง P A N A D D A underscore P F ค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย